อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ เจอกันเทอมสอง นะคะ ก็ยังคงต้องเป็นในลักษณะของออนไลน์ก่อน นะคะ เรากำลังทำเรื่องเสนอ นะคะ ไปทาง สาธารณสุขเพื่อขอเปิดโรงเรียน ครูอยากสอนเต็มที่แล้วล่ะ ครูไม่อยากสอนออนไลน์แล้วล่ะ นะขี้เกียจทวงงาน นะคะ บางคนป่านนี้ยังไม่ส่งเลย ติดรออยู่นะคะ อ่ามาว่ากันของเทอมสอง อย่าให้งานค้างนะ อ่าเทอมสองนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอะไรนะคะ เรามาดูในเรื่องของคำกรอนก่อน ครูมีกรอนมาให้นักเรียนอ่าน นะคะอ่าดู กรอนนี้มีชื่อว่า โธ่ ฝันสลาย นะคะนักเรียนสังเกตคำที่เป็นตัวแดงนะ ชโย พ่อหยุดงานลาพักผ่อน ฮ่า หน้าร้อนเที่ยวที่ไหนจึงเย็นเล่า เอ ทะเลเขื่อนน้ำตกหรือภูเขา อ้าว น้องเอ๋ยรบเร้าต้องสิงคโปร์ เที่ยวเมืองไทยเศรษฐกิจไทยได้คึกคัก แหมชอบนักไปเมืองนอกคิดว่าโก้ เอ๊ะ ช่างคิดฝันไกลเสียใหญ่โต ต้องร้องโทษแล้วใครเล่าเฝ้าบ้านเอ่ย อ่า นักเรียนสังเกตชโย นะคะเออ เอ อ้าว แหม เอ๊ะ หรือโทษ เป็นคำอะไรคะ ลูกเคยเรียนมาแล้ว นะคะคำเหล่านี้เป็นคำอะไร เออตอบได้ไหมอ่ะถูกต้องเป็นคำ อุทานนั่นเอง นะคะคำอุทานคืออะไร ให้เวลาคิดสองนาทีแล้วตอบ
A few moments later.
อ่าคิดออกแล้วนะคะ นั่นก็คือคำอุทาน คำอุทานคืออะไร คำอุทานก็คือคำที่เปล่งเสียงออกมานะคะ ด้วยน้ำเสียงเอ่อ ไม่ธรรมดา นะคะ น้ำเสียงไม่ใช่น้ำเสียงธรรมดา แต่เป็นน้ำเสียงที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกของเรา ให้ผู้ฟังเนี่ย เขาเข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกของผู้พูด ว่าผู้พูดมีอารมณ์แบบไหน มีความรู้สึกแบบไหน แต่ถามว่ามีความหมายไหม คำอุทานไม่มีความหมายนะคะ เป็นแต่เพียงคำที่แสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมาเท่านั้น ทีนี้คำอุทานเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือคำอุทานบอกอาการ อันนี้คือประเภทที่หนึ่ง ประเภทที่สอง หนึ่งบอกอาการนะคะ ประเภทที่สองเราเรียกว่าอุทานเสริมบทนะคะ เป็นคำอุทานเสริมบท แต่วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของอุทานบอกอาการนะคะคำอุทานบอกอาการก็บอกแล้วว่าเป็นการบอกอาการอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูด ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง อย่างเช่นเราแบ่งออกมานะคะที่หนึ่งคืออาการร้องเรียกนะคะคำที่ใช้ในการร้องเรียกก็จะมีคำว่าเฮ้ย เฮ้ โวยแน่ นี่แน่ เช่นเดินไปเพื่อนนั่งนั่งอยู่นี่แน่ตบไหล่หน่อยนี่แน่แหมมานั่งอยู่ตรงนี้เองนะคะ หรือเพื่อนเดินอยู่เฮ้ยเฮ้ อย่างเงี้ยเป็นอาการของการร้องเรียกนะคะให้เพื่อนรู้นะคะประเด็นที่สองนะคะเห็นไหมแสดงอาการดีใจชัยโยลิเวอร์พูลชนะแล้ว ห้าศูนย์ เอออย่างเงี้ยนะคะชัยโยฉันสอบเข้าสวนกุหลาบได้แล้วนะคะอันนี้ก็แสดงอาการดีใจพอพูดปุ๊บเรารู้เลยนะต่อมาโกรธเคืองเห็นไหมนะเช่นคำว่าเมชี้ชักไอลิงป่านะคะอย่างเนี้ยหรือดูดูใครมาทำต้นไม้ของฉันอย่างนี้ก็บ่งบอกถึงอารมณ์ที่ทำไมแล้วโกรธเคืองแล้วดูดูดูมันทำนะแสดงอาการประหลาดใจเช่นคำว่าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะนะคะแหมพูดแค่นี้ทำเป็นใส่อารมณ์เห็นไหมประหลาดใจนะคะอย่างเนี้ยนะคะเป็นการแสดงอาการออกมาตามทันนะอ่าต่อไปอาการรับรู้นะแม่คะคุณครูบอกให้คุณแม่เซ็นเซ็นชื่อตรงนี้ตรงจดจดการบ้านเนี่ยแม่เซ็นให้ด้วยนะแม่ครับครูบอกว่าผมอ่านจบแล้วให้แม่เซ็นลายเซ็นให้ด้วยแม่กำลังทำกับข้าวอืมอย่าลืมนะแม่อืมแม่อย่าลืมนะเออรู้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมอาการที่บ่งบอกนะคะอือรู้แล้วยังไม่พอนะยังเซาซีอยู่บอกเออรู้แล้วนะนะอาการสงสาร แสดงอารมณ์สงสารเช่นโธ่เอ้ยไม่น่าอายุสั้นเลย นะคะ อันนี้จะ ทำไมเป็นเช่นนี้ นะคะนี่แสดงอารมณ์สงสาร ต่อมานะคะอาการเจ็บปวดเพื่อนวิ่งตึ๊ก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 ไป อ้าว เสียงได้ยินโอ้ยบอกบอกแล้วว่า ล้มแน่นอนตกบันไดแน่นอนนะคะนั้นแสดงถึงอาการเจ็บปวด นี่คือประเด็นที่หนึ่งที่เราเรียกว่าอุทานบอกอาการ เรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะคำอุทานนะคะเดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยอุทานเสริมบท นะคะอ่าทีนี้ลูกดูนะคะอ่าลองอ่านแล้วใส่อารมณ์ลงไป นะคะอันที่หนึ่งเขาบอกว่า โธ่ ฝันสลาย โธ่ตัวนี้มันแสดงอารมณ์อะไรลูกโธ่ฝันสลาย นะคะแสดงอารมณ์อะไรให้กับเรา นะคะอะ พอจะรู้ไหม นะคะก็อาจจะผิดหวัง นะคะแสดงอารมณ์ผิดหวัง ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้อ่าอันนี้ ชัยโย ชัยโย พ่อหยุดงานลาพักผ่อนชัยโยตัวนี้แสดงอารมณ์ อ๋อดีใจ เห็นไหมชัยโยพ่อได้หยุดแล้วพ่อลาพักร้อนแล้ว แต่ชัยโยพ่อหยุดงานลาพักผ่อน อ่าน้ำเสียงต่อไป เออ หน้าร้อนเที่ยวที่ไหนจึงเย็นเล่า แสดงอาการอะไร เบื่อหน่ายนะหน้าร้อนนี่จะไปเที่ยวที่ไหน นะต่อไปเขาบอกว่าเอ ทะเลเขื่อนน้ำตกหรือภูเขา อ่ะลังเลแล้วใช่ไหมว่าจะไปไหนดีจะไปทะเลจะไปเที่ยวเขื่อนหรือจะไปเที่ยวน้ำตกหรือจะไปเที่ยวภูเขาดี เออลังเลแล้ว จู่ๆอ้าว น้องเอ๋ยรบเร้าต้องสิงคโปร์อยู่ๆไอ้เจ้าน้องก็ทำไมไปสิงคโปร์ครับเห็นไหม นะ ต่อมาก็บอกว่าเที่ยวเมืองไทยเศรษฐกิจไทยได้คึกคัก โอ้เที่ยวเมืองไทยสิเศรษฐกิจไทยจะได้คึกคัก นะช่วยเศรษฐกิจไทยหน่อย แหม กระแนะกระแหนเห็นไหมแหมชอบนักไปเมืองนอกคิดว่าโก้เห็นไหมคำว่าแหม นะคะ ประชดประชัน เอ๊ะ ช่างคิดฝันไกลเสียใหญ่โตสักพักเอ๊ะ ช่างคิดฝันไกลเสียใหญ่โต ต้องร้องโฮแล้วใครเล่าเฝ้าบ้านเอ่ยเห็นไหม สุดท้ายโธ่ แล้วใครจะเฝ้าบ้านล่ะสุดท้ายที่คิดไว้เป็นไงหมดเลย ตรงตามหัวข้อไหม ฝันสลายก็คือ ไม่ต้องไปไหนหรอกอยู่บ้านนี่แหละช่วงโควิดไปไหนไม่ดีแน่นะเดี๋ยวติดกลับมาอ่าสำหรับชั่วโมงนี้นะคะเราเอาไว้แค่ตรงนี้ นะคะพอจะรู้จักอุทานบอกอาการแล้ว ชั่วโมงหน้าเราจะต่อกันด้วยอุทานเสริมบทวันนี้ครูให้การบ้านเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ง่าย นะคะนักเรียนสามารถทำการบ้านได้ อ่ะครูให้การบ้านหนูในหน้าที่สี่สิบเก้า นะคะ หน้าที่สี่สิบเก้าข้อที่หนึ่ง นะคะข้อที่หนึ่งมีทั้งหมดสิบข้อ แล้วก็ข้อที่สองเขียนคำอุทานตามอารมณ์ความรู้สึกที่กำหนดให้ นะคะและชั่วโมงหน้าเมื่อสอนอุทานเสริมบทเสร็จครูก็จะเฉลยการบ้านให้เลย นะคะลองทำดูง่ายๆหวังว่าเทอมสองจะไม่มีงานให้ต้องค้างค้าง นะคะติดตามทวงกันจนโอ้โห บางคนป่านนี้ยังไม่ส่งเลยบอกติดรอรอก็รอ นะก็ไม่ส่งมานะครูก็รออยู่นี่แหละ ส่งเมื่อไหร่ก็แก้เกรดกันเอา นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ